สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับ 888 พารวยคือเก่าเนาะจ้ะแม่ เป็นจั่งใดเนาะจ้ะ สงกรานต์บ้านเฮาปีนี้คงอยู่ต่างจังหวัดคงสิสนุกสนานเนาะแม่เนาะ สำหรับแม่ๆ แล้วก็เอฟซี แล้วก็พี่ๆ น้องๆ ทุกคนใดที่กำลังเดินทางเนาะจ้ะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันสู่ผู้สู่คนเนาะแม่เนาะ เล่นสงกรานต์สนุกสนานกัน สาดน้ำเย็นๆ เย็นฉ่ำเย็นปอดกันเนาะแม่ อยู่กรุงเทพฯ ก็ โอ้ย ฮ้อนหลาย ตับแลบตับแลบคือกันเด้อแม่เด้อจ้ะ จั่งใดก็เล่นสงกรานต์ขอให้สนุกทุกๆ คนเนาะจ้ะ เดินทางปลอดภัยกันทุกคนจ้ะ มื้อนี้จ้ะ มีแนวทางของรัฐบาลไทยมาแจ้งแม่ๆ แล้วก็เอฟซีทุกคนเนาะจ้ะ มาแจ้งแม่ๆ แล้วก็เอฟซีทุกคน ก็คือมีข่าวดีนะจ๊ะ นั่นก็คือเลขลุงณรงค์คนใจดีเนาะจ้ะ ที่ปล่อยออกไปแล้วงวดที่แล้วน่ะ เข้าสองงวดแล้วเด้จ้ะ งวดนี้มาแล้วจ้ะแม่จ๋า เลขที่รอคอยตั้งหน้าตั้งตารอคอยมาแล้ว สองตัวล่างเน้นๆ นะแม่นะ เปิดคลิปแรกก็คือรัฐบาลไทยนะแม่ สองตัวล่างเน้นๆ ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวสามตัวค่อยตามวันหลังนะแม่เนาะ วันนี้อะ ฟาดสองตัวหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยนะจ๊ะแม่จ๋า อย่าลืมนะ วงตัวไหนนะจ๊ะ ให้ระวังให้ดีนะจ๊ะ เจอกับรัฐบาลไทยของเรางวดนี้ ขอให้แม่ๆ เอฟซี แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันเด้อจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ สำหรับรัฐบาลไทยของลุงณรงค์คนใจดีให้แล้วจ้ะแม่จ๋า เพิ่นบอกปล่อยได้เลยจ้ะ พารวยปล่อยได้เลยอะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะแม่ เบิ่งจ้ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาเนาะแม่ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 4 ปี 2566 นะแม่ สองตัวล่างเน้นๆ นะจ๊ะแม่จ๋า เบิ่งจ้ะ งวดนี้หลายจักหน่อยจ้ะแม่ แต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้จ้ะ สองตัวล่างนะจ๊ะแม่จ๋า หาลอตเตอรี่ไว้เด้อ สิได้มีเฮมีกินเลี้ยงกันใส่สงกรานต์กันเนาะจ้ะแม่ สำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยของเฮา เบิ่งจ้า สองตัวล่างเน้นๆ นะจ๊ะแม่จ๋า เน้นนะจ๊ะ สองตัวล่างจ้า ล่างคือล่างเด้แม่ บนคือบน สำหรับหวยลุงเพิ่นนะจ๊ะ เบิ่งเด้อจ้า ล่างมี 49 81 65 แล้วก็ 15 31 57 ให้ระวัง 23 จ้ะแม่จ๋า เพิ่นเน้นเลยว่าให้ระวัง 23 23 นี่ให้เล่นบนนำเด้อจ้ะ มีแนวทางมาเพิ่นว่าให้เล่นบนนำ เพิ่นย้านมันสิอยู่บนมากกว่าจ้ะ นี่ระวัง 23 นะจ๊ะ ย้ำอีกทีเด้อจ้ะ สำหรับรัฐบาลไทยของเฮาเนาะแม่ สองตัวล่างเน้นๆ นะจ๊ะ เบิ่งจ้า เลข 49 81 65 15 31 57 นะแม่จ๊ะ ระวัง 23 นะจ๊ะแม่ สำหรับรัฐบาลไทยของเฮา หาลอตเตอรี่ไว้เด้อแม่จ๋า หาลอตเตอรี่ไว้แต่เนิ่นๆ จ้ะ เข้าสองงวดอะเด้จ้ะ เข้าสองงวดแล้ว นี่คืองวดที่สามจ้ะแม่จ๋า เบิ่งเด้อจ้ะ แคป แคป แคปจ้า เดี๋ยวสิหาว่าพารวยบ่มาลงให้แม่ๆ อีกเด้อจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ 88 พารวยโชคเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้แม่ๆ แล้วก็เอฟซีทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปพร้อมกันกับสงกรานต์เนาะจ้า สวัสดีจ้า